เอาให้มัน
ผักชี
เอาไหมเอาไหม
โซนผักชี
อ่ะ
จังหวัด ราชบุรี
ส่วนข้าวเปลือกนะครับท่านผู้ชมครับ ข้าวเปลือกนี่สวนทางกับราคาผักสดผักชีนะ
มันเปรี้ยวจะตาย
ชาวนาที่ตำบลจุนอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับวันนี้ไปกัน20
เอาเป่ามาให้ยาย
ยายบอกให้
กว่าชุดนะฮะ ไปยื่นหนังสือกับทางอำเภอบอกว่าเดือดร้อนเหลือเกินราคาข้าวมันตกต่ำมาก จุดรับซื้อข้าวเปลือกของแต่ละอำเภอเนี่ยก็มีน้อยกดราคาอีก ต้นทุนในการเดินทางเอาข้าวมาขายก็มีอีก ถามว่าขายได้เท่าไหร่นี่ฮะท่านผู้ชมเห็นมาสอน กิโลกรัมละ5 บาท 60 สตางค์ กิโลกรัมละ5 บาท 60 สตางค์นะ
กว่าเขาจะปลูกกันได้เนาะ
แต่ข้าวสารมันซื้อราคาเดิมอยู่ใช่ไหม
กินมะดันกินมะดัน กินมะดัน
โอ้โห ข้าวเปลือกต้นทางเนี่ย5 บาท 60 สตางค์นะครับนี่พะเยานะฮะ ส่วนที่บุรีรัมย์นะครับชาวนาหลายอำเภอบอกว่าโอ้โหนี่ก็เดือดร้อนเหมือนกัน คือข้าวเปลือกเนี่ยตอนนี้เกี่ยวสดหนีน้ำท่วมมาเอามาขายให้โรงสีเนี่ย
ป้าลองเอามาชิมดู
บุรีรัมย์กิโลกรัมละ8 ถึง 9 บาทเท่านั้นนะฮะ
ทำไมน้องไม่เปรี้ยวอ่ะลูก
อยากให้รัฐบาลช่วยพยุงราคาหน่อย
เอาแม่จ๋ากินดูดิแม่จ๋า
เอาให้สักต่ำกว่า
ไม่
เอา
กิโลกรัมละ 15 บาท
เอาเปรี้ยวมาก
แม่จ๋ากินหน่อยหน่อย
มันก็จะได้ตกตันละ
เออแม่ให้แม่จ๋ากินดู
ไม่กินลูก
ให้แม่จ๋ากินดู
เปรี้ยวมาก แม่ไม่เอาลูกไม่เอากินเองไป
ต้นฤดูที่จะปลูกข้าว
ให้แม่จ๋ากินดู
ต้นข้าวแห้งตายก็มี
เด็กอะไรกินไม่รู้จักเปรี้ยวอีก
ค่าปุ๋ยค่าอะไรก็แพงขึ้นค่าแรงงานก็แพงขึ้น
ไปไหนลูกไปไหน
ตอนนี้
ไหนโชว์โชว์
ข้าวโตจะเก็บเกี่ยว ฝนตก ทั้งที่น้ำท่วมนี่ฮะก็เลยอยากให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ให้หน่อย
ไม่เปรี้ยวลูกนะ
แต่ว่าทั้งสองเรื่องมันก็จะมีประเด็นที่เหมือนกันก็คืออย่างราคาผักเนี่ยทางพี่น้องเกษตรกรก็ขายได้ราคาหนึ่งแต่พอหน้าตลาดมันก็เป็นอีกราคาหนึ่ง
ไม่เอาอย่ามาโยนให้แม่